โอเค สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมมีผมมีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำนะครับ ตัวนี้ผมจะบอกว่าห้ามพลาดด้วยประกันทั้งพวง เพราะว่าราคามันได้ด้วย แล้วก็สเปคมันได้ งานมันได้นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัว โมส นะครับ เป็นแบรนด์ผมเอง กีตาร์แบรนด์ผมเองนะครับ ตัวนี้ โมส เอ็ม ศูนย์ สอง All Solid นะครับ จะเป็นไม้แท้ทั้งตัวนะ อ่า เป็นขนาด สี่สิบ นิ้วครึ่ง ก็จะปัดขึ้นไปเป็น สี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบ นิ้วครึ่ง ก็ตีเป็น สี่สิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับ ปกติอยู่แล้วนะโอเค ตัวนี้ผมผมว่าที่อันเนี้ยอันเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นโป่งไฟฟ้าที่มาพร้อมกับ ทรานอคูสติกนะครับ มาจากโรงโคตรสวยเลยวะ มาจากโรงงานนะครับตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่นแค่โป่งธรรมดาก่อน ยังไม่เปิดระบบไฟฟ้าแล้วกัน จะให้ฟังเสียงสดมันก่อนนะครับ โอเค อันนี้สเปคมัน สเปคมันยังไง ตัวนี้จะเป็นหน้าไม้หน้าไม้ spruce นะ เป็นไม้ solid นะครับ ไม้แท้นะ เออส่วนไม้หน้า spruce นะครับ ส่วนด้านข้างโอ้มาจะเป็นไม้โคตรสวยเลยว่ะ ดูงานนะครับ อ่ะ ผมบอกไว้ก่อนตัวเนี้ย งานมันเนี้ยบด้วยนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่งานที่อ่าสำเร็จรูปแล้วก็มาแปะโลโก้นะครับ ตัวนี้มันเป็นงานที่สั่งทำขึ้นมา สั่งทำขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นมันจะ มันจะ มันจะเนี้ยบนะครับ เออจะเป็น solid มะฮอกกานี ส่วนด้านข้างก็จะเป็น solid มะฮอกกานี ใช้ไม้จริงหมดเลย binding ก็จะเป็นเดินด้วยไม้หมดเลยนะครับ เดินด้วย อ่ามะฮอกกานีนะครับ นี่ตรงขอบมันนะ แล้วก็ bridge จะเป็นไม้ rosewood นะครับ หมุดจะเป็นพลาสติก saddle จะเป็นกระดูกวัวโอ้ยมันเหนื่อยวะ nut จะเป็นกระดูกวัว อ่า fingerboard ก็จะเป็นไม้ rosewood นะครับ อืม มีอะไรอีกไหมอ่า ตรงคอเว้าตรงนี้ก็จะเป็นไม้ rosewood นะโคตรสวย ตัวนี้เป็นงานสั่งทำพิเศษเลยนะครับ เป็นเว้า เป็นเว้าหน่อยๆหน่อยๆน้อยๆ เพื่อให้เสียงความย่านเบสเขายังอยู่คงเดิมนะฮะ ไม่ให้ไม่ให้ไม้มันหายไปเยอะนะ แล้วก็ตัวนี้คอดู เล็กกว่านี้ก็ตะเกียบแล้วแหละ เออ เล็กกว่านี้ก็ตะเกียบกินข้าวแล้วแหละเนี่ย เห็นไหม น้อยหนึ่งนะครับ คอคือเล่นถนัดมาก แล้วก็ fret จะเป็นกลมมน นี่ นี่ fret จะเป็นกลมมน ตัดปัญหาไปเลยเรื่อง fret คมบาดมือไม่มีหรอก ลูกบิดจะเป็นตัวอ่าเหล็กตันนะครับ แนววินเทจ อ่า เป็นเป็นน็อตตรงนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครไปหาไปแต่งเป็นลูกบิดทองจะสวยมากนะครับ อืม เหนื่อยนะ ใครที่ชอบกีตาร์ที่ทึบทึบทึบเอ่อทึบทุ้มทุ้มหน่อยทุ้มทุ้มหน่อยแล้วก็ไม่แหลมนะครับตัวนี้คือผมเป็นคนชอบกีตาร์ที่เสียง sound นี้อยู่แล้วนะ อันนี้สายเดิมนะผมแค่ขันคอนะครับตัวนี้ผมไม่ได้เซตเลย touching เดิมโรงงานค่อนข้างดีนะฮะ เล่นเลยไม่ได้ไม่ได้บิวไม่ได้อะไรเลยนะครับตัวนี้ก็คือเบส คือหนามากนะ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย นะครับรวมจัดส่งฟรีพร้อมทานอะคูสติกด้วยแต่ว่าคลิปนี้ไม่เล่นให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวทานอะคูสติกตามไปคลิปหน้านะครับอ่า เดี๋ยวผมเล่นผมไม่เล่นเป็นเพลงได้ไหมมันเอาเป็นแบบฟัง sound กันอย่างนี้แล้วกันเอาเพลงเอางั้นเอาสักหน่อยก็ได้เอาเป็นเพลงหากินก็ได้นะ ใครอยากจะเอากีตาร์ไปหัดเล่นแนว fingerstyle ผมว่าซื้อไปเลยนะครับตัวนี้ หกพันห้าร้อย นะผมว่า สนิทใจนะครับแล้วก็งานงาน งานค่อนข้างผมให้ไปทาง ไปทางอ๋อติดนิดเดียวนะติดเรื่องป้ายโลโก้ด้านในนะครับนี่ แม่ง สั่งเป็นเป็นเป็นแผ่นไม้และเลเซอร์นะครับด้านในนะเอ่อป้ายป้ายโลโก้ผมอะ แม่งแปะกระดาษ แม่งขออภัยนะครับเขาแปะกระดาษมาให้นะครับเออไม่เป็นไรแล้วกันถือว่าด้านในจริงๆมันก็ไม่มีผลอะไรหรอกแต่ว่าผมว่ามันไม่เท่อะแล้วก็ เดี๋ยวล็อตแรกมันก็งี้นะครับเดี๋ยวล็อตสองเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับเดี๋ยวผมบี้ไปอีกทีนึง แค่นี้นะครับ ที่ผมไม่ชอบที่ผม ป้ายด้านใน โอ้มันมืดเนาะนี่นี่นี่ป้ายมันเป็นกระดาษแต่ข้างใน แม่ร้ายจริงๆนะครับ มันก็เรื่องปกตินะ แต่ว่า แค่ภายนอกแล้ววัสดุเขาตรงตามสเปคที่เราต้องการแค่นี้ก็ อ่าถือว่าเกินคาดนะครับสำหรับตัวนี้ งานตัวอย่างที่มาก่อนอ่ะ อ่า drop กว่านี้นะครับ แต่ว่าพอผลิตจริงออกมาว้าวเลยนะครับ ตัวนี้ชอบเลย ผมจะเอามาเป็นตัวหลัก ออกจำหน่ายเลยนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลย อืม นะครับ ตัวนี้ คอ curve เอ่อก็ก็เป็นไม้นะนี่ เดินด้วยไม้หมดเลย นี่ ไม้อ่า โมอะไรอีกดีนะครับ ก็ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมผมคันไม้คันมืออยากจะรีวิวทรานอคูสติก ตัวนี้มีลำโพงในตัวนะครับ ผมอยากจะ รีวิวให้ฟังแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวฝากสินค้าด้วยแล้วกันนะสำหรับตัวนี้ Most เอ็ม ศูนย์ สอง นะครับ All Solid เป็นไม้แท้ทั้งตัว พร้อมทรานอคูสติกเลย ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทครับ รวมจัดส่งฟรี มีกระเป๋าบุฟองน้ำตรงรุ่นเลย สายสะพายอ่าสายสะพายตรงรุ่นเลย แล้วก็ capo pick นะครับ ที่เก็บ pick ประแจขันคอ pickguard กันรอยมีสายแจ็คให้นะครับ ก็ครบเลยนะครับ เป็น หกพันห้าร้อย บาท อันนี้จะเป็นราคาโอนนะ ถ้าเกิดเก็บเงินปลายทางก็มันบวกเพิ่มอยู่แล้วนะครับ จริงๆโอนได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ บัญชีชยพลนะครับ โอนเถอะ ไม่ใช่มิจฉาชีพฉิมเทศนะ เออ ไม่ใช่มิจฉาชีพชยพลฉิมเทศนะครับ ถ้าก็เจอเจอบัญชีนี้ไอ้เจอชื่อนี้กับบัญชีนี้ก็โอนได้เลยนะครับ สนิทใจนะครับ อืม ส่งอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะครับ โอเค โอเค ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมรีวิวทรานอคูสติกให้ฟัง โอเคนะครับ ไปก่อน สวัสดีครับ